เล่าข่าวกับไม้แดงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอโปรโมทนิดนึงครับ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ ก็พบกันในรายการเล่าข่าวกับไม้แดงเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ ส่วนวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องเหตุการณ์ถนนทรุดตัว หน้าโรงพยาบาลวชิระพยาบาลนะครับ ในส่วนตัวของผมนะครับ ก็ไม่ขอไปโยงเกี่ยวกับอาเพศใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ที่สลิ่มส้มนะครับ สมัยก่อนชอบนำวาทกรรมมาสร้าง เช่น กรณีแผ่นดินไหวตึกถล่มและมาด่านายกแพทองธารว่าเป็นอาเพศอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยนะครับ แต่ที่จริงแล้วกลับกันนะครับ เราได้เห็นความไม่โปร่งใสของตึกสตง.ผู้ที่ได้ชื่อว่าขาวสะอาดที่สุดในการตรวจสอบผู้อื่นของพวกอนุรักษ์นิยม ซึ่งเราก็จะเห็นเนื้อในว่ามีการทำประมูลอะไรต่างๆที่มีความไม่ชอบมาพากลนะครับ ทีนี้เราก็กลับมาในหัวข้อของเราวันนี้นะครับ สำหรับผู้ที่มีความสามารถในการขุดเจาะรถไฟฟ้าใต้ดินหรืออุโมงค์ใต้ดินเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าในประเทศไทยเราก็คงมีไม่กี่บริษัทนะครับที่จะเข้าเกณฑ์ ส่วนในต่างประเทศเนี่ย ก็น่าจะมีมากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาจากต่างประเทศเท่าไหร่ ที่เห็นเห็นก็จะมีจีนนะครับ ที่เข้ามาร่วมสัญญากับเรานะครับ สำหรับหัวข้อนี้ก็ยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ แต่ในประเด็นสำคัญเรากำลังจะมาพูดสัญญาที่หนึ่งและสัญญาที่สองนะครับ ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างบริษัทชอกันช่างและบริษัทชิโนไทยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตั้งประเด็นถามว่าการที่ได้งานเนี่ยเกิดขึ้นในรัฐบาลของลุงนะครับ แล้วก็มีความเกี่ยวพันของชิโนไทยเนี่ยใครๆก็ทราบนะครับว่าเกี่ยวพันกับรัฐมนตรีท่านใดสมัยนั้นนะครับ เขาก็อาจจะไม่มีหุ้นครับในความเป็นจริง หรืออาจจะไม่ทำธุรกิจในนั้นแล้ว แต่อาจจะเป็นญาติพี่น้อง หรือคนที่อาจจะมีความเกี่ยวพัน แต่คำถามอีกนั่นแหละครับ ถ้าวันนั้นเป็นคุณ ประยุทธ์ใช่ไหมครับ ก็อาจจะมีผู้ดีหรือใครต่างๆก็ไม่พูดถึง แต่ถ้าวันนี้ผมเปลี่ยนจากหัวคุณประยุทธ์มาเป็นคุณแพทองธารณวันนั้น สิ่งเหล่านี้จะต่างกันไหมครับหรือถ้าเปลี่ยนจากชิโนไทยมาเป็นบริษัท ชินอะไรต่างๆ หรือเครือญาติของชิน คำถามพวกคุณจะว่าอย่างไร คุณก็จะบอกเขาขายชาติโกงชาติ นี่แหละครับคือการสร้างวาทกรรม สิ่งที่ผมมาพูดวันนี้ไม่ได้หมายความว่าผมจะมาว่าคุณอนุทินอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แต่กำลังจะเปรียบเปยให้ฟังว่า สิ่งที่พวกคุณต่อว่าคนอื่นว่าคุณเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ แต่คุณกลับไม่ย้อนกลับไปด่าตัวเองเลยนะครับ ที่คุณเชียร์หรือที่คุณชอบ ก็ฝากให้คิดครับ